สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดวงรายปีของคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ซึ่งชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เพราะว่าช่องนี้แบ่งโหราแบ่งช่วงวันที่เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ อ่ะ มาดูดวงรายปีของคุณจะเป็นยังไงผ่านไพ่ทาโร่นะคะ ราศีตุล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่เข้ามาก็ขอ Happy New Year ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความสำเร็จนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย ชาวตุลนะคะ ชาวตุลจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ น่ารักเป็นคนที่มีบุคลิกดี สง่างามนะคะ เออ สง่า สง่างามร่าเริงนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อละค่ะ เออ บุคลิกดีหน้าตาดีนะ ชาวตุลนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ สุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีบุคลิกที่แบบเป็นมิตรกับคนทั่วไปอ่อนโยนอ่อนหวาน รักความยุติธรรม ไม่ ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยม เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นคนที่ perfectionist นะคะ เออ เป๊ะในเรื่องของการแต่งตัว หรือว่าเป็นคนที่มีระเบียบนั่นเองอ่ะนะคะ อ่ะ ขอเปิดไพ่ชาวราศีตุลนะคะ อุ๊ย อันนี้อยากออก Seven of Cups The Lover ขึ้นมานะคะ Page of No Three of Wands ว้าว หนึ่งดาบ The Death ขึ้นมา Temperance ขึ้นมาค่ะ The Chariot ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ว้าว The Empress ค่ะ อันนี้ Seven of Wheel Seven of Wands นะคะ เอาล่ะชาวตุลนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่โดดเด่นของคุณนะ เพราะว่ามันจะมีดาวยักษ์ใหญ่นะคะ เออ เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็จะมีมุมที่มันมีอิทธิพลกับพวกเราด้วย ของคุณปีนี้จะโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ชาวตุล ชาวตุลเนี่ย ต้องบอกเลยว่าใครที่แบบว่าทุกข์นะคะ มีความเครียดมานานสะสมมันเป็นอิทธิพลที่ดาวพลูโตนะคะ ไปอยู่ในเรือนเรือนของความแบบความคิดของคุณ ความหนักความเหนื่อยของคุณ แต่เขาจะย้ายออกแล้วนะ ยินดีและดีใจด้วยนะคะ จากนี้ไปทุกอย่างมันจะค่อยๆแบบว่าคลี่คลายขึ้น ค่อยแบบราบรื่นขึ้น หรือว่าความหนักความเหนื่อยความเครียดของคุณน่ะ จะกัง จะกังวลน้อยลงและจนค่อยๆหายไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับชาวตุลเนาะ อ่า ใครที่เพิ่งเพิ่งจบอะไรมานะคะ เออ มันจะมีบางคนเพิ่งจบอะไรมาบางอย่างด้วยนะคะ ชาวตุลขอเสริมหน่อยนะ ขอเปิดไพ่เสริมนะคะ ฟังเพลง รีแลกซ์ไปด้วยกันค่ะ Six of Cups Ace of Cups The Hermit เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ ว้าว blessing มาเลยมาเลยพรอันประเสริฐ Enlightenment Inner Knowing อ่า ความรักสามใบ ชาวตุล อ่ะ ว้าว romantic feeling สุดๆเลยนะ โดดเด่นมากความรักนะคะในปีนี้ของคุณ Trust Getting to know each other ไฟส่องนิดนึงนะคะ ไฟเขาอยู่ต่ำ โอเค มา สำหรับชาวตุลนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นกับคุณนะคะ มันเป็นเรื่องความรัก อ่า หรือว่าทางเลือกที่ดีเข้ามานะคะ อ่า มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอนนะคะ ปีนี้มีในเรื่องของการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกลถึงต่างประเทศ ระยะสั้นระยะไกลก็ว่าไป แล้วก็มีในเรื่องของความสุข การเป็นตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมไปถึงการศึกษา การศึกษาเกี่ยวกับ how to กฎของแรงดึงดูด หรือว่าจิตวิทยา หรือว่าโหราศาสตร์ หรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ spiritual ด้วยนะคะ ในปีนี้ของคุณนะคะ เออ สุดๆนะคะ ดวงดีนะ เอาล่ะ สิ่งที่นั่นก็คือคุณอาจจะแก้ไขปัญหาบางอย่างให้จบ ให้จบได้ด้วยดีนะคะ จากอดีตที่ผ่านมา การแก้ไข การหาทางออก หรือว่าการแบบจบด้วยดีมีชัยชนะมันเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเราเจออะไรมา แต่มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในปี หกหก ของคุณเนี่ย อา อาจจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยเป็นพิเศษ หรือว่าเราต้องใช้เวลา หรือว่าเราไม่มั่นใจกับทางเลือก มันจะมี มันจะมีความแบบไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปอย่างช้าๆ เออ อย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งจะลังเลกับการตัดสินใจอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เออ เราจะเป็นอย่างนี้บางจุดนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวตุลเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเออเริ่มต้นตั้งแต่ช่วง พฤษภาเนี่ยจะดีมากๆนะคะพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยจะดีมากๆไม่ว่าจะเป็นความสุขความรุ่งเรืองความสะดวกสบายของชีวิตเนี่ยจะดีมากมาเริ่มกันที่การงานก่อนบางคนนะคะจะไปจับจับงานเสริมคุณอาจจะสามารถที่จะศึกษาหาความรู้หรือว่าทำงานอะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำในสมัยก่อนสมัยเก่าหรือว่างานเก่าหรือว่าความฝันเก่าๆอ่ะคุณจะสามารถนำพามันแล้วมาทำให้มันเป็นเงินจริงหรือเป็นงานเสริมของคุณได้ด้วยความครีเอทีฟของคุณนะคะใครที่ว่างงานมีโอกาสได้งานค่ะเออได้งานตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ อ่ะใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะอาจจะอยากจะทำงานเสริมด้วยหรือทำงานทั้งคู่ควบกันได้ไหมปีนี้ได้ค่ะคนที่ทำงานประจำอยู่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนสาขาหรือว่าได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าไปศึกษาต่อหรือว่าไปดูงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าได้รับหน้าที่นะคะมอบหมายอะไรอย่างเงี้ยนะการงานก็คือก้าวหน้าอยู่นะการงานก้าวหน้าแต่มันจะมีการปรับเปลี่ยนบางจุดบางช่วงนะคะอืมส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นจังหวะในเรื่องของแรงบันดาลใจ passion การศึกษาการหาสิ่งที่ใช่ของตัวเองหรือเพิ่มเติมยอดนะคะยอดความรู้ของตัวเองมาปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะคะเออก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะคะเออปีนี้ รายได้มากเข้ามามากกว่าหนึ่งทางแน่นอนนะคะ มี The Empress เข้ามา มี The Empress เข้ามาบางคนมีเกณฑ์นะคะที่ได้เดินทางเกี่ยวกับธุรกิจได้เดินทางเกี่ยวกับการงานแต่ที่แน่ๆพื้นดวงของคุณได้มีการเดินทางแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีด้วยนะคะที่คุณจะแบบว่าใช้ชีวิตเนาะอืมนะคะ ส่วนสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินบางคนอาจจะใช้จ่ายไปอยากจะออกรถ อยากจะแบบว่าเดินทางอยากจะแบบเข้าสังคมหรือว่ามีโปรเจกต์เยอะนะคะแต่การเงินของคุณเป็น The Empress นะหมอบอกว่าคุณไม่ได้แบบว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินแต่อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องบางจุดที่มันสำคัญสำหรับบางช่วงเท่านั้นนะคะอืมการเงินเป็น The Empress นะคะสะดวกแหละมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยได้นะคะอืม อ่า มีอะไรอีก สุขภาพนะคะก็ต้องระวังไปตามจุดนะคะเออต้องระวังไปตามจุดบางคนอาจจะเป็นเครียดสะสมมาตั้งแต่ก่อนอย่างเงี้ยเออนะคะก็ค่อยๆแบบจัดการกับตัวเองไปนะคะ การเดินทางโอเคค่ะปลอดภัยราบรื่นนะคะมีอะไรอีกนะคะอ่ะมันจะมีบางจุดที่คุณอาจจะไปใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของนี่เลยนะคะการที่เออเราทำบางอย่างอยู่มันไม่สำเร็จอะแล้วทำยังไงมันจะเติมเต็มให้มันสำเร็จให้มัน complete ได้นี่แหละเป็นสิ่งที่ challenge คุณคุณจะไป คุณจะไปเรียนต่อคุณจะไปศึกษาคุณจะไปหาวิธีนะคะที่จะทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันสำมันสำเร็จได้เพราะว่าคุณอาจจะใช้เวลานี้มาสักพักหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยคุณจะเจอทางออกนะคะคุณได้ The Victory Card มา นะคะจากจักรวาลเป็นเครื่องมือให้คุณ คุณจะต้องมีความ balance แล้วก็อดทนเป็นพิเศษนะคะไพ่แบบว่าออกมาบอกว่ามันเป็นปีที่อาจจะมีผลกระทบกับดาวเสาร์บางจุดแต่ว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนแต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือแบบ จริงใจเข้ามานะคะอืมส่วนในเรื่องของความรักนะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้นะคะสำหรับสายโสดคนดีคนโรแมนติกเข้ามาค่ะ ดีใจด้วยเป็นชาวทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะเออคนนี้นะคะต่างถิ่นต่างแดนธาตุดินนะคะธาตุดิน มีธาตุดินเข้ามาด้วยนะคะอ่ะทีนี้ คนที่มีคู่ก็มีโอกาสนะคะในเรื่องของการเชื่อมั่นในความรักซึ่งกันและกันนะคะเออมีโอกาสบางคนก็ถึงขั้นวางแผนแต่งงานบางคนก็แบบว่าความรักดีนะคะคบกันนานๆแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบว่า เข้าอกเข้าใจกันคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะเออจงเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจสำหรับคนที่มีคู่นะคะความรักก็จะแบบบางคนก็เดินทางไปหากันต่างประเทศหรือว่า ใช้ช่วงเวลาอยู่ด้วยกันหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะในปีนี้อ่า romantic feeling นะคะใครที่แบบมีคู่อยู่แล้วก็ต้องเชื่อใจแล้วก็ศรัทธากันเยอะๆรวมไปถึงคนที่ยังไม่มีก็ต้องศรัทธาในเรื่องในเรื่องของแรงดึงดูดพลังของความรักด้วยจะดึงดูดสิ่งดีๆหรือว่าคู่ดีๆเข้ามาหาเราได้นะคะคุณได้พรอันประเสริฐนะคะจากพระพิฆเนศพรใดที่คุณวิชที่คุณแบบขอไว้นะคะสิ่งสิ่งนี้จะได้รับการตอบรับนะคะสาธุนะคะ อ่ะอันนี้เป็นการเรียนรู้นะหมอโบเห็นนะคะตาที่สามของคุณเปิดจักราที่หกจักราที่เจ็ดจะจะสตรองมากดังนั้นเป็นปีที่คุณจะเข้าศึกษาในเรื่องของสมาธิโยคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการตื่นรู้นะคะอืม inner knowing inner knowing มันมันมากับคุณตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่บางคนอาจจะเพิ่งตามหาตามหาเจอหรือว่าค้นพบเจอก็ได้ในปีนี้นะคะ เพราะมี energy ของ Hermit เข้ามาจะเป็นจังหวะที่คุณได้ตื่นรู้จริงๆด้วยนะคะแล้วก็การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะคุณอาจจะใช้ช่วงเวลาที่แบบสุขสงบนะคะในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือคุณจะรู้รู้จักความหมายของชีวิตมากขึ้นนะคะเออแล้วคุณจะออกมากับตะเกียงวิเศษหรือคุณจะออกมากับแสงสว่างนะคะเออสาย spiritual นิดนึงนะคะสาย spiritual ไม่ใช่อะไรที่แย่นะคุณเป็นสิ่งที่ดีสุดๆคนเราเกิดมาชาติหนึ่งแหละเราต้องได้รู้ว่าสาย spiritual หรือว่าการเข้าถึงจุดจุดนี้มันเป็นยังไงทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะขึ้นอยู่กับการตื่นรู้ช้าหรือเร็วของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณนะคะว่าอะไรที่คุณหวังนะคะคุณก็จะได้ดั่งใจนึกแต่บางครั้งคุณจะหลุดโฟลว์ในเรื่องของความไม่มั่นใจเพราะเกิดจากความเครียดสะสมในอดีตก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะเหมือนคุณแค่รอจังหวะรอโอกาสรอเวลานะคะปีนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ากดดันตัวเองนะคะอย่ากดดันตัวเองนะ ส่วนในเรื่องของอื่นๆนะความรักก็งดงามมากนะคะความรักงดงามปีนี้จะเป็นปีที่คุณมีเสน่ห์มากๆมีสายเปย์เข้ามามีความรักดีๆเข้ามานะคะเออแล้วก็เป็นปีที่คุณแบบว่าอยากจะใช้เวลานะคะตามหาฉันเกิดมาเพื่ออะไรท่องเที่ยวหรือว่า ตามหาความต้องการของตัวเอง หรือว่าคุณจะเลือกในสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณได้ในปีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณจงโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณพรอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณความสุข ความรัก การเงิน ความสะดวกสบาย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณ ทุกๆอย่างที่ฉันได้รับขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ